สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน เหรียญพระเครื่องพญาเต่าเรือน หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับ ปี 2561 นี่ กล่องเดิมๆกล่องเดิมๆยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ มา พร้อมแล้วลุยครับผม ตัดซีลออกเลยครับ สมาชิกทุกท่านครับ ฟับเข้าไป นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แสนที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ในปี 2561 หรือ 61 นะครับ เป็นเหรียญเต่า นะครับ เป็นเหรียญเต่าด้านหน้าก็จะเป็นอักขระยันต์เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปอยู่ นะครับ เป็นองค์ประธานในด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่แสนนะครับ พร้อมเลขโค้ดนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็น2847นะครับ นี่เลยครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับ นี่ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหรือผิวลุ้งนั่นเองนะครับ มันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับที่จริงอ่ะแต่เรียกให้มันโก้เก๋ ฮารุฮาลา นะครับสำหรับเหรียญนี้ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะมีราคา จากสมัยก่อนเหรียญละ150ถึง250ปัจจุบันนี้ ราคาเพิ่มมาก็ประมาณ400-500 บาทนะครับ นี่ครับ จะพยายามโฟกัส นะครับ ความสวยงาม ของเหรียญให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ นะครับ จะถ่ายช้าๆไม่รีบร้อนนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดู ทุกมุม นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แปลกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ รอย ที่เขาตัดขอบนะครับเห็นไหมครับ นี่ กดไม่ลงนะครับ เพื่อนๆครับนี่กดไม่ลงนะครับ แต่ว่าเราจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ เราจะไม่ไป กดให้มันสนิทนะครับ ตัดไม่ขาดนะครับ ขอบเกินนะครับ ขอบเกิน นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็น่าจะหลุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราได้มาแล้วนะครับ ได้มาครอบครอง เราก็จะมาส่องกัน นี่หลวงปู่แสน ชัดๆ หน้าหลวงปู่แสนครับ นี่โค้ด นะครับ ตรงจีวร ตรงสังกติ นะครับ2847นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกเหมือนกันนะครับ ความคมชัดของอักขระยันต์ดูครับ ค่อนข้างจะทำได้ออกมาดีทีเดียว นะครับ รุ่นนี้ นี่ โอเค นี่ครับหมุนตัวโชว์ดูอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับค่อนข้างจะสวยงาม นี่ครับ เป็นการรีวิวเรียวๆแบบนี้นะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านเข้าใจด้วยนะครับ นี่เราอยากจะเสนออะไรผมก็จะเสนอให้ดูกันนะครับ นี่ครับโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ